ผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีเป็นประธานมอบประกาศยกย่องเชิดชูเกียรติแก่ชุมชน องค์กรอำเภอ และจังหวัดคุณธรรม ประจำปีงบประมาณ 2567 โอกาสนี้นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี มอบรองนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี เข้ารับประกาศยกย่องเชิดชูเกียรติองค์กรคุณธรรมค่ะ ที่ห้องประชุมทานตะวันศาลากลางจังหวัดลพบุรีนายอำพลอังคภากรกุลผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีเป็นประธานประชุมคณะกรรมการจังหวัดหัวหน้าส่วนราชการหัวหน้าหน่วยงานจังหวัดลพบุรีติดตามผลการดำเนินงานของส่วนราชการทั้งนี้ก่อนเริ่มการประชุมได้มีพิธีมอบประกาศนียบัตรให้แก่เด็กดีเด่นเนื่องในวันเยาวชนแห่งชาติประจำปี 2567 จำนวน 1 รายพิธีมอบโล่รางวัลพลังบวรในมิติศาสนาที่โดดเด่นประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2565 และ พ.ศ. 2566 จำนวน 2 วัดได้แก่ 1. วัดยานเสนตำบลโก่งธนูและ 2. วัดอัมพวันตำบลบางขันหมากอำเภอเมืองลพบุรีพิธีมอบเกียรติบัตรให้กับองค์กรคุณธรรมและอำเภอคุณธรรมประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2566 จำนวน 27 ราย โดยมีองค์กรคุณธรรมจำนวน 16 หน่วยงานแบ่งเป็น 2 ระดับได้แก่ระดับคุณธรรมต้นแบบ 11 หน่วยงานประกอบด้วย 1. ประชาสัมพันธ์จังหวัดลพบุรี 2. สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดลพบุรี 3. สำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดลพบุรี 4. สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาลพบุรีเขต 1 5. เทศบาลเมืองลพบุรี 6. สำนักงานประมงจังหวัดลพบุรี 7. สำนักงานที่ดินจังหวัดลพบุรี 8. สำนักงานจัดหางานจังหวัดลพบุรี 9. สำนักงานคลังจังหวัดลพบุรี 10. ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอโคกสำโรงและ 11 สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดลพบุรีในระดับพัฒนาคุณธรรม 5 หน่วยงาน 1. สำนักงานพาณิชย์จังหวัดลพบุรี 2. สำนักงานปศุสัตว์จังหวัดลพบุรี 3. สำนักงานสหกรณ์จังหวัดลพบุรี 4. สำนักงานท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดลพบุรี และ 5. อุตสาหกรรมจังหวัดลพบุรีนอกจากนี้อำเภอคุณธรรมระดับคุณธรรมต้นแบบมีจำนวน 11 อำเภอ 1. อำเภอสะโบด 2. อำเภอพัฒนานิคม 3. อำเภอบ้านหมี่ 4. อำเภอเมืองลพบุรี 5. อำเภอเมืองชัยบาดาล 6. อำเภอท่าหลวง 7. อำเภอท่าวุ้ง 8. อำเภอโคกสำโรง 9. อำเภอโคกเจริญ 10. อำเภอหนองม่วง และ 11 อำเภอลำสนธิเพื่อเป็นการประกาศยกย่องเชิดชูเกียรติและสร้างขวัญกำลังใจแก่ชุมชน องค์กร และอำเภอที่เข้าร่วมการประเมินตนเอง ภายใต้โครงการแผนปฏิบัติการส่งเสริมคุณธรรมแห่งชาติ ระยะที่ 2 ของจังหวัดลพบุรี ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2566 สำหรับองค์กรและอำเภอคุณธรรมต้นแบบดีเด่น จังหวัดลพบุรี ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2566 ที่ได้ผ่านการคัดเลือกพิจารณาจากคณะกรรมการประเภทชุมชนคุณธรรมต้นแบบโดดเด่นได้แก่ชุมชนคุณธรรมวัดหนองกระเบียนตำบลหนองกระเบียนอำเภอบ้านหมี่จังหวัดลพบุรีประเภทองค์กรคุณธรรมต้นแบบโดดเด่นได้แก่สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดลพบุรีและประเภทอำเภอคุณธรรมต้นแบบโดดเด่นได้แก่อำเภอสะโบดจังหวัดลพบุรีโดยจะเข้าร่วมพิธีรับโล่รางวัลชุมชนองค์กรอำเภอและจังหวัดคุณธรรมต้นแบบโดดเด่นประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2566 จากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมต่อไป โอกาสนี้นายจำเริญสละชีพนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีมอบนายอนุสรณ์อัศวสงครามรองนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีเข้ารับประกาศนียบัตรยกย่องเชิดชูเกียรติองค์กรคุณธรรมในครั้งนี้ ก่อนจากกันในวันนี้รายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้าต้องขอขอบพระคุณนายแพทย์วราศักดิ์ไกรฤกษ์กรรมการผู้จัดการเคเบิลทีวีลพบุรีที่ให้การสนับสนุนรายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้าด้วยดีเสมอมาค่ะสำหรับวันนี้ดิฉันและทีมข่าวต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ